สวัสดีครับเรามาเรียนเรื่องเลขยกกำลังกันนะครับ การคูณเลขยกกำลัง สามยกกำลังสองคูณ สามยกกำลังสาม สามคูณกันห้าครั้ง เท่ากับสามยกกำลังห้า B x ยกกำลังสองคูณ x ยกกำลังสาม x คูณกันห้าครั้งเท่ากับ x ยกกำลังห้า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ตัวอย่างสอง จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย a ห้ายกกำลังสามคูณห้ายกกำลังสี่ ห้ายกกำลังสามคูณห้ายกกำลังสี่เท่ากับห้ายกกำลังสามบวกสี่เท่ากับห้ายกกำลังเจ็ด B เจ็ดยกกำลังสองคูณเจ็ดยกกำลังห้าคูณเจ็ดเท่ากับเจ็ดยกกำลังสองบวกห้าบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดยกกำลังแปด ตัวอย่างสาม จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย m ยกกำลังสามคูณ m ยกกำลังสี่คูณ m วิธีทำ m ยกกำลังสามบวกสี่บวกหนึ่งเท่ากับ m ยกกำลังแปด สอง y ยกกำลังสองคูณ เจ็ด y ยกกำลังสองเท่ากับสองคูณเจ็ดคูณ y ยกกำลังสองบวกห้าเท่ากับ สิบสี่ y ยกกำลังเจ็ด การหารเลขยกกำลัง การหารเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน a สามยกกำลังห้าหารด้วยสามยกกำลังสอง เท่ากับสามยกกำลังสาม x ยกกำลังห้าหารด้วย x ยกกำลังสอง เท่ากับ x ยกกำลังสามสรุป a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ ตัวอย่างสี่จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย วิธีทำ ห้ายกกำลังห้าหารด้วยห้ายกกำลังสามเท่ากับห้ายกกำลังห้าลบสาม เท่ากับห้ายกกำลังสอง เก้ายกกำลังห้าหารด้วยเก้ายกกำลังสี่เท่ากับเก้ายกกำลังห้าลบสี่เท่ากับเก้ายกกำลังหนึ่งเท่ากับเก้า ตัวอย่างห้าจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย วิธีทำ m ยกกำลังหกหารด้วย m ยกกำลังสองเท่ากับ m ยกกำลังหกลบสองเท่ากับ m ยกกำลังสี่ b สาม y ยกกำลังสี่คูณ y ยกกำลังสามเท่ากับสามหารด้วยห้า y ยกกำลังห้า เท่ากับสาม y ยกกำลังสี่บวกสามหารด้วย y ยกกำลังห้าเท่ากับสาม y ยกกำลังเจ็ดหารด้วย y ยกกำลังห้าเท่ากับสาม y ยกกำลังเจ็ดลบห้าเท่ากับสาม y ยกกำลังสอง สวัสดี